อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมเหมือนรู้สึกว่าจะไม่สบาย
เกี่ยวอะไรใช่ไหม
เดินมื้อนี้ผมไปซื้อของ อยู่ดีๆ มีความรู้สึกเหมือนกับเจ็บหน้าอกด้านซ้ายตรงหัวใจ มันจะเป็นเหมือนเป็นกล้ามเนื้อหรือเป็นอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ แต่ก็จะไปหาหมออยู่
เอาน้ำ
แล้วก็หายใจเหนื่อย เวลาหายใจลึกๆ มันก็จะเหมือนกับเจ็บ นิดหนึ่ง ตอนนั้นคือเจ็บมาก ผมว่าสิไปซื้อโฟมของ SK2 ย่างบ่ฮอด ขอเขานั่งอยู่อั่นช็อป BSC จริงๆอะมีอาการแบบปวดเหมือนกับ ปวดกล้ามเนื้อสังเกตเวลาที่ เดี๋ยวนี้ผมบ่ค่อยนั่งถ่ายรูปปวด
ไปห่มขึ้นหลาย
มันล้าบางทีมันเหมือนกับมันไม่มีแรงบอกไม่ถูก ต้องไปหาหมอบ่วะ
ไปเถอะลูก
ถ้าไปต้องพื้นตื่นแต่เช้าแล้วต้องอดน้ำอดข้าวไหม
แม่น หลังเที่ยงเที่ยงขึ้นเลยแล้วอดอดจากนี้ไปเลย
อืม
แล้วก็ตรวจเลย เห็นก็
ย่างแบบย่างมาบ่ได้เนาะแม่
อืม
คือคือโทรหาแม่ไปไปนำกันกับแม่เดะแต่ว่าก็เดิน
ก็ให้เขาดูก่อนว่าเท่าไหร่เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ย่างไปคนละทางกับอาร์ตอืม
แม่แลนเนาะแม่บอกแม่มาเร็วๆเนี่ย
บอยแล้วโทรหาแม่ว่าแม่บอยคือเจ็บหัวใจย่างบ่ได้
แม่แลนเลยเหรอเว้ยก็อาจแลนต่ำกันเลยอะ
อาจนึกว่าแม่เจ็บ
เจ็บจังไหนไอ้โทรมาบอกว่าไอ้แม่หัวใจเจ็บแป๊บหลอนดิ้นบ่ได้พะนะโอ้ยก็ผู้ใดสิบ่แลนล่ะจ้ะวะไอ้อาจแม่แม่เป็นหยังคือแลน
บอยบอกว่าบอยย่างต่อไปบ่ได้บอยมันเจ็บบอยต้องนั่งพักก่อน
เออ รอบ่ได้
ผมบอกว่าจั่งซี้
เออแม่ก็แลนอาจก็ว่าแม่แม่เป็นหยังคือแลนแล้วกันว่าเอาอ้ายจะบอกว่าเป็นอิหยังไปเบิ่งกันอาจก็ยังบ่รู้เรื่องเลยแม่แลนแลนน้ำคนแม่ไปเลยตกไปไปตรวจแม่มาหับแต่หกโมงเอ้ยเจ็ดโมงมาหับอ้าย
คน การแบบนี้กล้ามเนื้ออักเสบเพราะบอสพักผ่อนน้อย มันเป็นเจ็บ มันเจ็บแป๊บๆแบบบอกไม่ถูก
ตรงไปก่อน
บ่ถูก หายใจแรงก็ไม่ได้ ขยับก็ไม่ได้ ตอนนั้นคือ ขยับปุ๊บมันจะมันสิเดียดเดียดเดียดขึ้นมาตรงตรงหน้าอกตรงนี้อะครับ นี่
และเร่งกะ
เนี่ย เดียด มันเสียบแหมถ้าตรวจต้องงดน้ำอันนี้มันตีสองเหรอเราบ่ได้งดแหมแม่
แม่นมันต้องงดแต่เที่ยงคืนแต่ว่าต้องอดแปดชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
แปดไม่ตรวจเลือดไม่ต้องอดจ้า
สามสี่ห้า
ก็ถ้าไปตรวจก็ตรวจ
หกเจ็ดแปดเก้า
ตรวจใหญ่เลยตรวจทุกอย่าง คือบอยบอยตรวจทุกปีอยู่แล้วครับ
ต้องไปตรวจสิบโมงเช้า
ตรวจสุขภาพ ตรวจไอ้โรงพยาบาลธนบุรีบ่แม่ปีนั้น
แม่นธนบุรีหนึ่งสิริชัยสมมุติว่าลูกตีสามตีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตรวจสิตอนสิบโมงอะได้แปดชั่วโมง
เออเราไปหาหมอสิบโมงบ่
แล้วแต่ถ้าถ้าถ้าสำหรับร่างกายก็ต้องไปก่อน อันอื่นไว้ที่หลังก็ได้ หรือจั่งใดแล้วแต่ลูก
ไปตรวจเลยน้องบอย อย่าปล่อยไว้หลาย
เนี่ยเห็นประชานุกูลไหมขึ้นสะพานไป ซ้ายซ้ายนี่ เนี่ยซ้ายไปซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด เออ
แม่อ่านบ่เห็นหุ่งแม่บอกว่า
เคยเป็นหูเป็นเหมือนกัน
ที่ อืม โอ้สิแม่ขับเองดีกว่า
อะไรมาทิ่มหน้าอกใช่ครับ
ตรงขึ้นไป
แม่ไก่ค่ะพรุ่งนี้ ไปหาหมอเด้อลูกครับ ขอบคุณครับแม่ไก่ ขอบคุณแม่ไก่ที่วันนี้แม่ไก่เอาผลไม้มาแจกน้องๆ ได้กินทุกคนในวงนะครับ ได้กินทุกคนในวง
ผลไม้แบบหลาย
เออ วันนี้ของฝากเยอะมากผมผมดีใจแห้งอีหลี
แล้วก็ตีเลขกลางไป ถ้าเห็น
ลูกน้องผมก็คือแฟนคลับทุกคนที่มาบ่ได้มาแค่
อีกเลนหนึ่ง
มาหาผมมันหมายถึงว่า
เออตรงอย่างเดียววันนี้ ตรงจะไปกลัวแม่จะบอกเลี้ยว
มาหาทุกคน ทุกคนบ่ได้เอาของมาไว้แต่เฉพาะให้ผมกินเดะยังเผื่อแผ่ไปยังลูกน้องลูกทีมผมทั้งสองร้อยกว่าชีวิต อืม ได้กิน มีอะไรก็แบ่งกันกินหมด
ถ้าสมมุติเจาะแล้วก็รอฟังผลประมาณสามชั่วโมงจบ
มีหยังก็แบ่งกันกินหมด
ตรงไปเรื่อยๆเห็นพระรามเจ็ดบ่ลูก
เออ ได้อะไร แต่ตอนนี้ก็รู้สึก หายใจเหนื่อย หายใจเมื่อยคือแม่นบ่อยเมื่อยปกติอยู่แล้วรึจั่งใดบ่เข้าใจ
เออ ก็ต้องต้องดูอาการเจ้าของมึงว่ามันเป็นจั่งใด
บอยก็บ่เข้าใจ
แม่อะไรนะจะได้แบบชื่อไว้
มันหายใจติดขัดหรือจั่งใดแน่ก็สังเกตอาการเจ้าของก็ซั้นก็ต้องเช็กร่างกายให้ใหญ่เลยอะแต่บ่ได้เช็กโดนแล้วเดะเช็ก
ผมก็อยากเช็กบ่ไม่ปีที่แล้วบอยไปเช็กอยู่ราชพฤกษ์อยู่
ว่า
แม่นครับมิปีนี้บ่ได้เช็กยังบ่ได้เช็ก มันเป็นตั้งแต่
ฟังบอสเล่าแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ FC ค่ะ
ตอนบอยไปผ่าน่ะเนาะตอนนั้นที่เป็นเกี่ยวกับน้ำเหลือง
เราก็ช่วยกันภาวนาขอให้บอสหายเร็วๆ
เราก็เห็นพักผ่อนน้อย
หลังจากนั้นมาก็มีความรู้สึก
นะคะแล้วก็ขอให้บอสไปตรวจด้วยนะคะ
พักผ่อนก็บ่ค่อยพอมีแต่ทำงานเฮ็ดงาน
ด้วยความรักและห่วงใยจาก
เออ
FC ค่ะ
กินน้ำก็น้อย